ก็ผมน่าจะหลงทางนะครับผม มีศาลด้วยนะครับผม ขออนุญาตนะครับ มีใครอยู่ไหมครับ มีเศษแก้วนะครับ เศษกระเบื้องแตกนะ นะครับผม ก็เคยยังมีพระพุทธรูปอยู่ เยอะพอสมควรนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม อยู่กับผมเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีแผนการเดินทางนะครับ จะไป จะพาอ่าทุกคนนะครับไปชมนะครับ อ่าเขาจะเป็นคล้ายๆเป็นถ้ำนะครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อ่าเทือกเขาภูพานนะครับผม จังหวัดสกลนครนะครับผม คือจุดนี้มันจะมี มันจะเป็นชะโงกหินนะครับ แต่ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าเป็นถ้ำนะครับผม ก็ เป็นถ้ำร้างแล้วก็เคยมีพระมาอาศัยอยู่นะครับผมเพราะผมเคยมาครั้งหนึ่งครับตอนมาหาเห็ดนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังหาทางเข้านะครับ <laughs> ไม่รู้ตรงไหนนะครับผม ผมน่าจะจำทางไม่ได้นะครับ นะครับดู ตอนนี้เป็นป่า ค่อนข้างที่จะรกนะครับผม นะครับ ส่วนมากจะเป็นต้นหญ้าขิวนะครับ คือตรงนี้นะครับ ห่างจากที่จอดรถประมาณ ประมาณกิโลหนึ่งนะครับผม ก็ผมน่าจะหลงทางนะครับผม อ๋อ ตรงนี้มี หน่อไม้ อ่า ตรงนี้เป็นหน่อไม้ไร่นะครับ ช่วงนี้มีไหม อืม ช่วงนี้น่าจะไม่มีนะครับ เพราะว่า อ่า จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับผม แต่หน่อไม้เยอะมากเลยนะครับ กอหน่อไม้นะครับ ครับ โอ้โห ต้นหญ้าเขียวเยอะมากนะครับ อื้อหือ นี่ครับทุกคน โอ้ กอหน่อไม้เยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ เหมือนมีทางนะครับ ตรงนี้ทำไมแปลนจังเลยนะ ดูครับเพื่อนๆ หน่อไม้ไม่มีเลยนะครับ อ๋อจุดนี้นะครับ จุดนี้ไม่รกเลยนะ เหมือน เป็นที่นอนของวัวของควายผมว่านะนะครับ มีอันนี้หมากกระบกนะครับผม ก็คือ วัวชอบกินนะครับ แล้วก็ ขี้ออกมา ผมว่าน่าจะเป็นที่ วัวนอนนะครับผม เดี๋ยวลองตามไปนะครับ อ่าถ้ำที่ผมจะไปนะครับผม เรียกว่า ถ้ำหลังเต่านะครับ โอ้โห รกมากเลยครับผม เฮ้ย อ่า ผมว่าผมเจอ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไร ตรงนี้อยู่กลางเขานะครับผม โอ้ ผมว่าน่าจะใช่แล้วครับ น่าจะเป็นที่ ให้วัวอยู่นะครับ เพราะว่าใกล้ๆกันก็จะเป็น อ่า ใต้กอไผ่ เพราะน่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นที่ให้วัวอยู่ นะครับเพื่อน เพราะว่าส่วนมากนะครับ ก็ ชาวบ้านแถวนี้นะครับ จะนิยมปล่อยวัวปล่อยควาย ปล่อยวัวนะครับผม ในภูเขาเนาะ ผมว่าน่าจะใช่นะครับผม อ่า ผมว่าน่าจะเจอทางเลยนะครับ นี่นี่ครับ โอ้ หรือว่าน่าจะเป็นทางน้ำไหลหรือเปล่าครับ เดี๋ยวนะ เอ่อ โอ้ ยุง ยุงเยอะมากเลยครับ อ่ะ ผมว่าน่าจะจุดเมื่อกี้หรือเปล่า อืม ผมว่าน่าจะเข้าใกล้ถ้ำแล้วครับ เพื่อนๆ อ่า มีศาลด้วยนะครับผม ตอนนี้ขนลุกเลยครับผม โอ้ยนะครับ รู้สึกเย็นๆว่าๆไม่รู้นะครับ เหมือนได้ยินเสียงไก่ป่านะครับ ดีไหมครับ อ่า เพราะว่าตอนนี้น่าจะใกล้ถ้ำแล้วนะครับ ก็เจอศาล โอ้ขนลุกครับ บรรยากาศจากเย็นๆนะครับ เป็น มีเหงื่อออกร้อนมากเลยครับตอนนี้ โอ้พอเคยเห็นทางลงนะครับ เหมือนมีเสียงน้ำด้านล่างนะครับผม โอ้ นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นกุฏิเก่าหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นกุฏิเก่านะครับผม น่าจะอยู่มาหลายปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผุพังไปนะครับผม แต่ยุงเริ่มเยอะมากเลยครับ น่าจะอยู่ด้านล่างนะครับผม แต่ผมเห็น อ่า เป็นผ้าใบเก่านะครับ คือถ้ำนี้นะครับ ตอนที่ผมมา หาเห็ดนะครับผมก็ ไม่มีใครอยู่นะครับผมเป็นถ้ำร้างนะครับ แต่ปกตินะครับจะมีพระนะครับมาจำพรรษา ในถ้ำนี้นะครับผมเพราะว่าในถ้ำจะมี อ่าน้ำไหลลงตลอด มีเหมือนน้ำตกลงตลอดนะครับผม นะครับเราจะเจอทางลงแล้วนะครับ นะครับ โทษครับด้านล่างมีเต็นท์นะครับผม ไม่แน่ใจว่า จะมีพระจำพรรษาอยู่หรือเปล่านะครับ ลงไปดีไหมครับหรือว่า เนี่ยนะครับมานะครับนี่เป็นเต็นท์เก่าผ้าใบเก่านะครับ นะครับเพื่อน มีเต็นท์อยู่นะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับมีใครอยู่ไหมครับ ตอนนี้น่าจะไม่มีใครอยู่นะครับ เข้ามาแล้วหัวใจเต้นแรงครับ ขนลุกเลยครับผม ดูเหงื่อครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับผม อ๋อไม่มีอะไรอยู่นะครับเต็นท์ที่ผมเจอนะครับเต็นท์นี้น่าจะไม่ได้นอนมา นานเลยนะครับผมก็คือ เนี่ย ดินเต็มเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้น่าจะโดนตัดนะครับเนี่ย โดนตัดเพราะประตูเขาฝั่งนู้นนะครับ อ๋อ นะครับลักษณะ ของถ้ำนี้นะครับ รู้สึกขนลุกมากเลยนะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นเตาเก่านะครับ นะครับมีเศษแก้วนะครับ เศษกระเบื้องแตกนะ อืมเหมือนเหมือนจะ ดังยังไม่นานนะครับกองนี้ผมว่าน่าจะมีคนมาพัก นะครับเพื่อน เนี่ยผมตกใจเต็นท์ตัวนี้มากเลยนะครับนึกว่ามีคนอยู่นะแต่จะไม่มีนะครับผม นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแคร่นะครับผม พอผมมารอบก่อนนะแค่เนี้ยยัง ยังเป็นปกติอยู่นะครับยังนั่งได้นอนได้นะครับผม ลักษณะเหมือนมีคนมาทุบเล่นเลยนะครับเนี่ย ขนลุกมากครับ นะครับผมก็คือยังมีพระพุทธรูปอยู่ เยอะพอสมควรนะครับผม นะครับ อ๋อ เนี่ย ขนลุกเลยครับผม นะครับเพื่อนๆว่าน้ำน่าจะ นะครับมีน้ำ ไหลลงน่าจะเกือบตลอดปีนะครับ ค่ะเดือนนี้เดือนตุลานะครับผม ก็ ยังมีน้ำไหลอยู่นะครับ ก็จะมีสายยางน่าจะต่อลงด้านล่างหรือเปล่าครับ ครับบอกเลยนะครับ ผมว่าผมรู้สึกขนลุกมากเลยนะครับตอนนี้ นะครับเพื่อน ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ถ้ามีคนดูนะครับผมสัก หมื่นวิว <laughs> เดี๋ยวผมจะมานอนตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะครับผม ก็คือยังไม่รับปากนะครับว่าจะนอนจนหมดคืนไหม แต่ถ้าถึง หนึ่งหมื่นวิวจะมานอนนะครับ ขนลุกมากครับผม ขนาดมาตอนกลางวันนะครับเนี่ย เหมือนเป็น แท่นศิลาอะไรสักอย่างเลยนะครับ เป็นเสาหินขึ้นมานะครับผม ตรงนี้ไม่รู้คืออะไรนะครับ ที่วางเตาหรือเปล่า ด้านล่าง โอ้ โหลึกอยู่นะครับ โอ้ขนลุกครับ อันนี้ก็จะเป็นต้น อ่า ต้นไฮนะครับเขาเรียกว่าต้นไฮนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นไฮนะครับ แต่ตายแล้วนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศ โอ้ ผมว่าหลอนอยู่นะครับผม โอ้โห นะครับเพื่อน เออ แตนแตน อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับ นะครับเพื่อน อันนี้น่าจะเป็นรังมิมนะครับผม หรือเปล่า ถ้ามันเป็นตัวลายๆนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ถ้ารู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ว่าคือรังอะไรนะครับ แต่รังเขาเหมือนรังมิมนะ แต่ทำไมเป็นตัวลายๆอย่างนี้ โอ้ย ผมเดินมาตอนแรกนะครับ ผมเดินลงไปเนี่ย แล้วก็เข้าไปด้านในตรงนั้นเลยนะครับ ผมไม่ได้ ไม่ได้มองด้านบนเลยนะ อือหือ เกือบแล้วนะครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวลายๆนะครับ ตัวเหมือนแตนลายๆนะ แต่รังคล้ายๆผึ้ง มันคือตัวอะไรครับ โอ้ผมลืมดูด้านบนนะครับเพื่อน รังแตน อือหือ เนี่ย รังแตนนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ ขนลุกมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผม ขอบคุณครับ